ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ได้แหนมเนื้อ แหนมหมู <laughs> Thịt lợn, thịt lợn ướp chua, thịt bò ướp chua มา มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมบูเดีย <coughs> ทั้งไต้หวัน ญี่ปุ่น ฝั่งเอเชีย ฝั่งยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào อันนี้เวียดนาม Đến ăn thịt lợn, thịt lợn ướp chua, thịt bò ướp chua với nhau มาพี่น้อง <laughs> บ่ว่าหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ มา มีข้าวเหนียวกินแกล้ม มีบักพริก กระเทียม แกล้มนำ นี่ พริกแดง พริกเขียว อุ้ย โอ้ หนาว ตากแดด อาบแดด อันกินข้าว Để qua xỉu với nhau dầu มาพี่น้อง <laughs> Merry Christmas เด้อครับเด้อ สุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อพี่น้องเด้อ Merry Christmas, all the best for you. <laughs> Giáng sinh vui vẻ, tôi chúc bạn nhiều hạnh phúc. มา บ่ว่าหลายอย่าง <laughs> บอกคำสุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อพี่น้อง แพ้ มา คำใหญ่ๆ บักพริก กระเทียม โอ้ย ห่างพี่น้อง อู้ เข้าได้บ่ล่ะ คำใหญ่โพด มา หวาน อันนี้ของตลาด นี่ของอร่อยนัว ผมจะแกะของตลาดให้เบิ่ง นี่ของตลาดครับ นี่ของอร่อยนัวพุ้นนะ ใหญ่กว่ากัน ตั้งหลายเท่า สั่งเลยครับ เด้อ ในเพจอร่อยนัว แหนมหมู แซ่บหลาย แซ่บอีหลี แต่ใบตองบ่หลายดอก Thịt bò, thịt bò ướp chua. แหนมเนื้อ ตลาด อ่ะ อันนี้ แหนมหมูของอร่อยนัว สามารถสั่งได้นะครับเด้อ นี่ บ่หลาย บ่ได้แบบ บ่ได้ใบตองหลายปานนั้น เนี่ยก็ได้ละ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เสร็จแล้ว ได้แล้วครับ นี่ <laughs> นะ ไป แซ่บๆ เหมือนกัน เงินหลำ แซ่บหลายพี่น้อง ครับเยอะ ส้มกำลังพอดี แค่นข้าว สุดยอด <laughs> อันละคำ มาพี่น้อง จวนกัน พริกกระสอบปอลาวเด้อพี่น้องเนี่ย เผ็ดคือกันนะพี่น้อง แต่ผมหากมักกิน <coughs> ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อปีใหม่นี่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวปีใหม่จะมาไลฟ์สดอวยพรอยู่ อวยพรเป็นปีใหม่นะพี่น้องนะ ครับ แกล้มแหนม <laughs> กับแกล้มได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ต้องสอบถามนะครับเด้อ ในเพจอร่อยนัวร์ เพิ่นขายอยู่ แซ่บๆ กำลังพอดี <coughs> ไผมักส้มหรือมักเปรี้ยว เอาไว้ข้างนอกสัก 3 มื้อ อันนี้ผมเอาไว้ 3 มื้อแล้วครับ ไว้ข้างนอก ไปใส่ตู้เย็นเลย เพราะอากาศมันหนาว เปรี้ยวกำลังพอดี ครับ มา เดี๋ยวไปกินอะไร ขอตัวไปธุระอยู่พี่น้อง <coughs> มื้อนี้มาเร็วไปเร็ว ครับ หมูเน้นๆ ส่งไปก็จะฮอดประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อกำลังเปรี้ยวกำลังพอดี ก่อนถึงลูกค้าเนาะ <coughs> เฮ็ดแล้วเพิ่นส่งเลย มา ก็เดี๋ยวไปธุระ ขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ โบกที่ 3 อ้าย มีแฮง <laughs> แซ่บคือเก่า <laughs> อ่ะ มื้อนี้ผมไปละครับ รีบไปธุระ อ่ะ มื้อหน้าหามื้อแซ่บมื้อเด็ดมากินในมื้อใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาวเวเซียน บ๊ายบายครับ เอิ้นเยียว love you all love you นะ บ๊ายบาย Merry Christmas บ๊ายบาย